นะครับ ขั้นตอนต่อไป
ครับ
นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายจริงๆก็คือพวกเราจะได้รับวัตถุมงคล ซึ่งท่านก็กำลัง จะเตรียม ขึ้นฮอทำพุทธาภิเษก
ครับ
นะครับ แล้วก็จะเอาฮอลงมาที่นี่ พวกเราก็ ช่องต่างๆก็ไปรับ ที่ลานบินนะครับ ช่องต่างๆก็ไปรอรับที่ลานบิน แล้วก็เอาวัตถุมงคล ลงมาจากฮอก็นำมาแบ่งปันกัน ในโอกาสต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้บอสโจประสานก่อนว่า จะมาถึงตอนไหน
ครับ ครับในช่วงนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องอาคุยกับนักแสดงกันหน่อยนึงนะฮะเพราะว่ามี
ดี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 
จากหลายๆส่วนนะครับที่เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับน้องตุมตามยุทธนานะครับนักแสดงนำครับแล้วก็เน็กนฤพล นะครับ นะฮะก็นะครับหลายๆส่วนด้วยกันนั้น พี่ท็อปขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้แต่ละท่านนะครับได้มาทักทายแฟนๆนะฮะวันนี้มีจากสื่อหลายๆส่วนแล้วก็รวมทั้งในส่วนของ สื่อทั้งสื่อหลักนะฮะแล้วก็ทางออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เรามีการถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่รับชมไปทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับนะฮะอ่ะดังนั้นก่อนที่เราจะได้พบกับทีมงานเบื้องหลังเอาเบื้องหน้าก่อนนะฮะตุมตามครับพระเอกของเราครับขอเรียนเชิญครับตุมตามยุทธนาครับด้านหน้าครับ วันนี้นะฮะโอ้โหสุดหล่อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะตุมตาม
สวัสดีครับผม ครับผมนี่ขอบคุณครับ
นะฮะ โอ้ โหนะฮะเป็นไงบ้างตุมตามสำหรับใน การรับบทในครั้งนี้ไป fitting แล้วก็ถ่ายโปสเตอร์มาแล้ว
แตกต่างแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของงานเนี่ยผมว่ามันหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นภาพลักษณ์ของภาพยนตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับหมอลำ
ครับ
ในรูปแบบนี้มาก่อนแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ ด้วยเนื้อเรื่องที่ที่มีการเขาเรียกว่าทำรีเสิร์ชเจาะลึกลงไปในหลายๆในในส่วนหนึ่งในความเชื่อในสิ่งที่คนหมอลำศรัทธา หรือว่า
ครับ
หลายๆคนจะได้ยินดีมาค่อนข้างบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของคายอ้ออะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ อันนี้ต้องต้องขอบคุณ พี่โจนะครับ ขอบคุณบอสโจนะครับ ขอบคุณ
พี่ใหม่ด้วยเอ่อพี่ใหม่ฮะ
ผู้กำกับสุดหล่อของเราด้วยนะครับผมพี่ใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ทุกคนครับที่ที่เลือกตูมตามมาเล่นด้วยครับผม
ฮะ ได้ได้อ่านบทแล้วเป็นไงบ้างตั้งแต่แรกมาถึงแบบตอบรับมาเล่นเรื่องนี้
เพราะว่า หนักครับ
หนักโอ้โหนี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
ใช้คำว่า ใช้คำว่าใช้คำว่าหนักหนาครับ เพราะว่าเอ่ออาจจะต้องหาหมอกันเลยทีเดียวครับผมเล่นเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ นะฮะ
ใช่ไหมพี่ใช่ถูกไหมครับ
ใช่ไหมฮะโอ้นี่แสดงแสดงว่านี่ขนาดตูมตามเองก็ถือได้ว่าเป็นนักแสดงอาชีพอยู่แล้วพอได้มาอ่านบทแล้วยังบอกภาพยนตร์เรื่องนี้คือหนักคือไม่ได้เล่นกันแบบชิวๆไม่ชิวนะฮะ
ครับผม ครับ โอ้ไม่ชิลแน่นอนครับ เรื่องนี้น่าจะดูกันนั่งเกร็งกันเลยแหละครับ <laughs> ครับผม
ครับนะด้วยความเขาเรียกว่ามีความซับซ้อนแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่รวมเป็นองค์ประกอบ
ครับ ครับ
ในครั้งนี้ด้วย
ครับผม
นะครับท้าทายขนาดไหนปกติแล้วเราถ่ายละครก็เป็นแบบหนึ่งแต่ว่าสำหรับหนังใหญ่แบบนี้ครับ
เอ่อเวลาหนังใหญ่มันก็จะมันก็จะทำงานละเอียดขึ้นแบบหลายๆ layer ครับทำทำงานหนักขึ้นมากๆสำหรับนักแสดงนะครับแล้วก็เอ่อในส่วนของในส่วนของ
ครับ
production อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมีวิธีการทำงานที่ต่างออกไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งสำหรับผมถามว่าท้าทายขนาดไหนก็เป็นบทบาทใหม่ที่ เอ่อ ยังไม่เคยยังไม่เคยมามาเล่นในใน character นี้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ขนาดนั้นแต่ว่าก็เคยก็เคยเล่นงานก็เคยทำงานที่มันหนักแบบนี้นะแต่ว่า character เนี้ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องต้องจัดสรรเวลาดีๆเพราะมันมันคงใช้ใช้ energy เยอะมากในการทำงานมากๆแน่นอนครับ
โอ้ในขนาดแบบปกติตูมตามก็จะออกกำลังกายและดูแลตัวเองอยู่แล้วด้วย
<laughs> ครับ
ยังต้องบอกขนาดนี้เลยนะฮะ
อ๋อครับผม <laughs> มันมันก็มันก็เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูครับผมรอดูดีกว่า
เออรอดูรอดูเดี๋ยวจะหาว่าเรา spoil เยอะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้
เรา spoil เยอะไม่ได้เลยครับเพราะว่าเอาจริงๆคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เริ่มถ่ายคิวแรกเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวคิวแรกก็จะรู้แล้วว่า อ่ามันไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
ครับนะฮะแต่ว่าเท่าที่อ่านบทแล้วตูมตามบอกว่าโอเคถือได้ว่าเป็นงานหนักงานหินเลยทีเดียว
ครับ ผมเชื่อว่าเอ่อมันจะเปลี่ยนความรู้สึกของของคนที่เคยดูภาพยนตร์เกี่ยวกับหมอลำไปเลยครับเพราะว่าปกติแล้วเราจะเล่าในแบบ
อ๋อ ขนาดนั้นเลย
comedy
ครับ
หรืออ่าเป็นแบบความสนุกสนานความยิ่งใหญ่อลังการของหมอลำ
ครับ
แต่ในความยิ่งใหญ่นั้นมันซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ข้างในที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าได้เจอน่าจะแบบโอ้
อืม
มันมันมันมีเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับครับผม
ครับ ในฐานะตูมตามก็เป็นคนอีสานเป็นลูกอีสานด้วยนะครับได้ซึมซับเรื่องราวของวัฒนธรรมและก็การอ่านบทอะไรต่างๆเหล่านี้รู้สึกยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวของความเชื่อกับคายอ้อครับ
แม่นครับ ครับ ครับ เรื่องเรื่องราวความเชื่อขายอ้อจริงๆแล้วเอ่อผมเนี่ยเกิดและโตมากับวัฒนธรรมอีสานเลยก็คือเป็นคนอีสานเลยครับแล้วที่นี่ สิ่งที่เฮาเคารพนับถือเนี่ยอย่างเช่นครูค่ายต่างๆหรือว่าขันครูต่างๆเนี่ยทั้งทั้งบ้านผมกะกะเคารพนับถืออยู่แล้ว ครับผมก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับคนทำศาสตร์ศิลป์เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น คายอ้อเนี่ยจะเป็น โหมันถือว่า มันไม่อยากพูดนะเพราะว่าเพราะว่าถ้าผมพูดมันเหมือน spoil มาก
อ่า
<laughs> เอาจริงๆคือ คำมันดีนะพี่นะใช่ไหมมันถ้าผมจะพูดออกไปมันจะดีมากแต่ว่า
ครับ
แต่ก็ไม่อยากพูดเพราะมัน spoil มากเลย
ครับ
<laughs> ครับผมเอาเป็นว่า เหมือนคอนเซปต์นะครับเขียนว่ายังไงนะครับพี่โจที่ที่อยู่นะ บอเห็นบอแมนบอมี่
อืม
บอเสือกายะขวมยะกายครับ
อืม
นี่คือความหมายที่ตรงตัวที่สุดแล้ว
อ่า
ครับ
ครอบคลุมทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ ครับผม
นะครับตลอดสองชั่วโมงที่เราได้ดูบนจอ
ครับ
นะครับอ่าและนี่คือความท้าทายของตูมตามยุทธนาครับขอเสียงปรบมือให้กับัพระเอกนำของเราด้วยครับขอบคุณครับตูมตามครับ
คร บขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
นะฮะเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์กันนะสำหรับสื่อทั้งหลายนะฮะนะครับอ่ะอีกคนหนึ่งนะครับแหมคนนี้เขาผ่านหนังใหญ่ๆนะฮะเขาเป็นบอกว่าพระเอกเจ้าบทบาทเจ้าน้ำตานะฮะมาแล้วนะครับต้องบอกว่าเขาเป็น พระเอกระดับแบบเจ็ดร้อยล้านแปดร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ แน็กดนุพลครับ แต่ก่อนอื่นฉันขอเผาก่อนเขานัดเขาเขานัด วัดบางปิ้ง นะสมุทรสาครเขาก็มีป้ายโปสเตอร์นะอ่าตำบลนาดีจังหวัดสมุทรสาครไปที่ไหนจ๊ะ
ไปวัดบางปิ้งสมุทรปราการมาครับ ใช่ไหมครับ ผมก็
อ่าเดี๋ยวเล่าหน่อยพอขับรถเข้าไปในวัดบางปิ้งสมุทรปราการแล้วยังไง
ครับ คือคือขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปเมื่อวานผมเป็นคนวางแผนทุกอย่าง ผู้จัดการอะไรก็ตามแต่เวลาเวลาผมจะทำงานผมก็จะวางแผนเป็นวัน ก่อนก่อนก่อนวันหนึ่งก่อนสองวันไปเลย
อ่าว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรอย่างนี้
แล้วก็ วางแผนใช่ครับเมื่อวานไปงานอยู่ที่เกาะจันทร์ชลบุรี ก็เลยวางแผนว่าเออเนี่ยเดี๋ยวนอนชลบุรีนี่แหละ
อ่า
ครับแล้วเราก็เอ้ยขับรถแค่ชั่วโมงครึ่ง
อ่า
ถึงวัดบางปิ้งปั๊บจบ
อ๋อกด Google เลยนะแป๊บชั่วโมงครึ่ง
ครับ กด Google ไม่เปิดดู location ที่เขาส่งมาแต่เลือกที่จะกดดูด้วยมือถือตัวเองว่าวัดบางปิ้งอยู่ที่ไหนผมก็ตั้ง
อ่า
ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเผื่อเวลารถติดไว้ด้วยครึ่งชั่วโมง ไม่ขาดไม่เกินผมต้องถึงวัดบางปิ้งเก้าโมงเราจะไม่สายเด็ดขาด
อ่า
ใช่ครับถึงวัดบางปิ้ง เก้านาฬิกาตรงเลยครับ
ปั๊บเลี้ยวรถเข้าไปปั๊บยังไงต่อครับ
ครับ เงียบครับ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เขาอยู่ที่ไหนกันนะ
เอ๊ะเขามีงานหรือเปล่าวะเอ๊ะหรือยังไงคิวผิด
ครับ ครับ
อ่าแล้วแล้วยังไงต่อ
ก็เลยลองกด <laughs> เข้าไปดูใน location ที่เขาส่งมาให้ในไลน์อ้าวสมุทรสาครนี่ว่า <laughs> ข้ามจังหวัดไปเลยกันทีเดียวครับ
ครับแต่ท้ายที่สุดก็มาทัน
ครับ ครับดีใจมากๆที่ยังทันครับ
เอาปรบมือให้กับเด็กนฤพลหน่อยโอ้ข้ามจังหวัดมาเลยนะฮะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างสำหรับบทบาท ที่ได้อ่านบทมาแล้วก็ได้ไปถ่ายโปสเตอร์ที่เป็นภาพนิ่งมาแล้วเป็นภาพโปรโมทด้วย
ครับ ครับก่อนอื่นเลยผมดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่นะครับแม้กระทั่งผู้กำกับหรือทุกฝ่ายที่เลือกผมแม้กระทั่งบอสโจก็ดีนะครับ พอผมได้ยินชื่อเรื่อง ผมยังไม่ถามด้วยซ้ำว่าผมเล่นเป็นตัวอะไรแต่พอพอได้ยินคำว่าคายอ้อมันศักดิ์สิทธิ์มากๆตัวผมเองก่อนจะขึ้นเวทีผมจะมีเวลาให้ตัวเองอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีหนึ่งทำสมาธิสอง
ครับ
บทสวดมนต์หรืออ่ามันเป็นสิ่งที่เราเคารพนับถือผมจะท่องอยู่ตลอด ก่อนที่จะขึ้นเวทีทุกๆครั้งผมเพราะฉะนั้นแล้วพอติดพอโดนติดต่อไปว่าแบบเน็กมีหนัง เรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าเน็กอยากเล่นหรือเปล่า
อืม
ชื่อเรื่องอะไรครับคายอ้อผมรู้สึกว่าคนคนหัวลุกตอนนั้นอ่ะผมอยู่สนามฟุตบอลแล้วผมแบบขนหัวลุกเลยแบบว่าเฮ้ยทำไมชื่อเรื่อง มันชวนให้เราหน้า
พร้อมเปิดโหมดผิวดูกระจ่างใส เบลใช้กิฟฟารีนรีจูโกลซีรั่มที่มี พี ดี อาร์ เอ็น รู้สึกว่ารูขุมขนแลดูกระชับ หน้าดูฉ่ำ glow ใส เปล่งประกายเล่นแสง ตัวจริงที่เบลเลือกกิฟฟารีนรีจูโกลซีรั่ม
บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรง ปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน ทั้ง High Premium เก้าสิบเจ็ด และ High Premium Diesel S เฉพาะที่บางจาก
ครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่องความเชื่อเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อที่เราที่เรา ที่เราเคารพนับถือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งผมร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็พ่อก็ เขาเหมือนยกอ้อย่อคู่ให้คือกันนะครับมีแม่ใหญ่มีพ่อใหญ่ยกอ้อย่อคู่ให้คือกันในการทำงานด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม ครับ
มันอยากเล่นมากๆแล้วก็พอมีโอกาสได้เล่นมันก็รู้สึกว่ามันมันท้าทายอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูฝีไม้ลายมือของเขานะฮะคนนี้ก็ผ่านสังเวียนของหนังใหญ่มาแล้วนะฮะแล้วก็การแสดงละครละครมารับรองว่าเขาจะเข้าถึงบทบาทอย่างแน่นอนนะครับเน็กนฤพลครับ นะฮะเดี๋ยวไปรอติดตามนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นนักแสดงนะครับเจ้าบทบาทนะครับที่ มี เรียกว่าประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับการแสดงมาพอสมควรเลยแหละนะฮะแล้วก็ ก็เรียกว่านี่คือการแสดงหนังครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้นะครับการทัศนะครับขอเสียงปรบมือให้กับการทัศนะด้วยครับ ก็ไปถ่ายโปสเตอร์โปรโมทมาแล้วเรียบร้อยนะฮะแหมคนนี้เขาเล่นละครมาหลายบทบาทแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ไม่ค่อยคนดีเท่าไหร่ทั้งทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนดี
อันนี้ให้คนอื่นพูดดีกว่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ แต่แต่เล่นเป็นคนดีเรตติ้งอันดับหนึ่งนะตอนนี้
อ๋อเหรอฮะ
เอ้ย
อ๋อเรื่องล่าสุดนี้
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะก็เทียนซ่อนแสงนะฮะเพิ่งจบไปเรียบร้อยนะฮะ
ครับ ยังไม่จบอีกสองตอน
อีกสองตอนเหรอ
อีกสองตอนแม่เดี๋ยวคนก็ไม่ดูอีก
อ๋อเหรอ
อีกสองตอนจบแล้ว
อีกสองตอนจะจบแล้วนะอ๋อโอเคโอเคจะบอกว่าเพิ่มตอนนะ
ใช่จบแล้ว ครับ ฮะ
เพิ่มตอนไหม
ขอคุณบอยอยู่ครับเขาไม่ให้ครับงบหมดแล้ว
<laughs> นะฮะอ้าวคายอ้อนะครับนี่คือถือว่าเป็นหนังนะเป็นภาพยนตร์
ครับ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนศาสตร์ของการเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่เหมือนกับละครนะ
ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบทบาทของตัวเองในเรื่องนี้
โอ้พี่ตูมตามว่าหนักแล้วผมหนักกว่าครับ
ฮะ
หนักกว่าจริงๆครับ
ครับ
หนักกว่า เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันเปลี่ยนบุคลิกในวงการเพลงของการเลยครับ คือในวงการเพลงของการเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเพลงสายธรรมะ สายมูเกี่ยวกับวัดกับวายครับ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องนี้มันมันตรงกันข้ามเลย
อ๋อ
ใช่ มันตรงกันข้าม แล้วก็ เอฟ ซี พยายามจะบอกการเสมอว่าอยากเห็นการเล่นเป็นคนดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องนี้พยายามจะบอกว่าเรื่องนี้ขอจริงๆ ขอเอาความดีของตัวเองเนี่ยในในวงการเพลงต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอดผ่านการไม่ดีบ้าง มันเป็นเหมือนการสอนคนมากกว่า
อื
ครับเรื่องเรื่องนี้ในในตัวละครของผมเนี่ยในตัวละครของเดี่ยวเนี่ยจะสอนให้ได้เห็นเลยว่าอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามีคายอ้อ
ม ครับ
อ่ะมีการยกอ้อยอครู แล้วถ้าคนที่ทำไม่ถูกต้องทำผิดกฎมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณ
อืม
นี่แหละคือความท้าทายของผม แล้วผมจะบอกว่าท้าทายในตรงนี้คือในภาพยนตร์เรื่องนี้ จะได้เห็นหุ่นผมแทบจะทุกส่วน
ฮะ
ผมต้องโชว์บุคลิกร่างกาย และนี่จะเป็นร่างทองครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องแรกของการทัศนะ
โอ้โห
ผมต้องบอกงี้
โชว์ร่างทองเลยนะฮะ
โชว์ร่างทองครับ แต่จะเป็นร่างทองในทองไหนไม่รู้นะครับ
ฮะ
นะครับ แต่น่าน่าจะทองแน่ๆใช่ครับปรึกษาแล้วครับ
ปรึกษาพี่ตุ่มตามรุ่นพี่ครับ ฮะ
เล่นที่เดียวกันเลย
อ๋อแล้วฮะ
ไปในเวเดียวกันเลยแต่อาจจะออกมาไม่สวยเท่าพี่เขา
ครับ
เพราะเวลาเร่งรีบจริงๆนะครับ
<laughs>
แต่ว่าทุ่มเทมากๆครับ ทั้งการออกกำลังกายฟิตหุ่นต่างๆ เพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆ อย่างที่พี่ตูมตามบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะฉีกแนวกับภาพยนตร์หมอลำเรื่องอื่นที่มีแต่ความสนุกสนาน เรื่องสิ่งลี้ลับ เรื่องสิ่งที่คุณมองไม่เห็นมันจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ชื่อเรื่องคายอ้อ
นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าบทบาทของเขานะฮะจะเป็นอย่างไรครับนี่คือ
ครับ
อีกหนึ่งนักแสดงครับที่บทท้าทายมากที่ได้เห็นถ่ายโปสเตอร์แล้วเขาบอกว่าก็คือมันต้องใช้ inner เยอะมาก
ครับ
กับการตีบทนี้เดี๋ยวเรารอพิสูจน์ฝีมือของเขาครับการทัศนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับอ่ะอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าผ่านงานแสดงมาระดับหนึ่งเลยแหละนะครับก็เล่นละครกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดมาก็หลายเรื่องเหมือนกันนะฮะน้องเบลนิพาดาครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับเชิญกันน้องเบลนะฮะนี่เห็นไหมเราเล่นนักแสดงแบบไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่อ่ะเป็นนักแสดงแบบเอ่อค่อนข้างแบบมีประสบการณ์แล้วนะคะนะน้องเบลเป็นไงคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เบลนิพาดานะคะ ก็ โอ้ยังตื่นเต้นบ่ทันได้เศร้าอยู่ค่ะ <laughs> บอกเลยว่าท้าทายมาก เพราะว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นหนูแบบเคยเล่นละครมาก่อน แต่หนูอยากจะบอกว่าภาพยนตร์กับละครเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากๆในมุมมองของหนูค่ะ
ครับ ครับ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ขอขอบพระคุณโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยนะคะ จากอ่าบอสโจนะคะ แล้วก็ผู้กำกับนะคะของเรา แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านด้วย เป็นครั้งแรกกับการเล่นภาพยนตร์ในครั้งนี้ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องของ character นะคะ ก็อ่าบุคลิกลักษณะนิสัยก็อาจจะตรงกันกับเบลนิดนึง แต่ว่าคำแพงกับเบลเนี่ยมันก็จะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ด้วย
ครับ
ก็คือในเรื่องเนี่ยก็จะเล่นเป็นคนที่อ่ามีสื่อสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
น่าติดตามมากๆเลยค่ะ ก็เต็มที่กับทุกโอกาสอยู่แล้วค่ะ ทำการบ้านแบบหนักหนามากๆเลย แล้วก็ตอนที่อ่านบทอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเปิดกล้องในวันพรุ่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะซึ่งแน่นอนเราจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทและอีกหนึ่ง character ของเบลนิพาดา
ค่ะ
นะคะพูดถึงความเชื่อของคายอ้อเบลก็เป็นลูกอีสานคนขอนแก่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะกับคำว่าคายอ้อนี่รู้สึกยังไงบ้าง
อ่า อันที่จริงย่าคุณย่าของหนูเนี่ยก็คือต้นตระกูลก็คือเป็นหมอลำเลยเพราะว่าคุณย่าของหนูอ่าแต่ก่อนเพิ่นไปยกขันกับแม่ครูชวีวันดำเนินด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีต้นตระกูลที่เป็นหมอลำอยู่แล้ว หนูก็จะซึมซับมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอยู่แล้ว เพราะว่าย่าก็มักเปิดหมอลำให้ฟังพ่อก็มักเปิดให้ฟังคือกันค่ะ ก็ได้มีโอกาสแบบฝึกรำมาด้วยกับคุณย่าด้วย ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะ
อืม
ก็ถือว่าคายอ้อเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่หนูเองเคารพนับถือแล้วก็บูชามาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตั้งแต่สมัยคุณย่าเลยค่ะ
ครับนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดในความเชื่อเหล่านี้ให้คนในภาคอื่นๆและประชาชนคนไทยได้มีโอกาสได้รู้จักนะครับว่าคืออะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ น่าติดตามมากๆค่ะ
นะครับผ่านเรื่องราวของการร้อยเรียงเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเบลนิพาดาครับหนึ่งในนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับขอบคุณมากครับน้องเบลนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักร้องที่อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางบอสโจได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงซึ่งก็เรียกว่าเป็นความท้าทายของทุกๆคนหลายคนบอกตื่นเต้นมากเพราะว่านี่คืองานชิ้นแรกซึ่งจะแตกต่างไปจากการจับไมค์ร้องเพลงหน้าเวทีวันนี้ครับพวกเขามาอยู่กับเราที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอ๋อมแอมละไมแสงทองครับอุ๋งอิ๋งครับแล้วก็วัดศิวดล นะครับสามสมาชิกนะฮะจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะขึ้นเวที นะครับเรียกว่าจะขึ้นเวทีแต่ว่าเป็นเวทีการแสดงนะคะไม่เหมือนกับการร้องเพลงทั่วๆไปทุกๆวันนะครับเอาวัดศิวดลครับพี่ใหญ่ของเรานะฮะ
ครับผม
นะครับเป็นยังไงบ้างพอ บอสบอกว่า ต้องเล่นหรือว่าแบบต้องมาแจมกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เป็นบทที่บ่เคยเล่นเนาะ <laughs> เป็นบทที่เฮาแบบว่าไกลโตมากๆเลยครับบทนี้
หมดเลยวะ อันนี้ยังไม่รู้จริงนะ
<laughs> อะ
จริงๆไม่รู้จริงๆ คนอื่นพอแง้มๆรู้อันนี้คือบทที่ไกลตัว
ไกลตัวมากครับ
ไกลตัวมากอ่ะเดี๋ยวต้องไปติดตามนะว่าเขาจะเล่นเป็นอะไรนะฮะ
แมนบอกว่าเป็นตัวจี๊ดของเรื่องเลย
อ๋อตัวจี๊ดเลยนะฮะ
เจอกันเลย
นะครับทำกันบ้านยังไงหรือไปศึกษาหรือถามใครอะไรไงไหม
เปิด YouTube เบิ่งครับว่าอันผู้อันเขาเจ้าเล่นจังสีเฮ็ดจังใด
อย่างนี้เลยนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราติดตามครับขอบคุณเพิ่งครับน้ำครับผม
นะพี่ใหม่ของเรานะฮะก็คือนี่ก็เจาะจงมาเลยนะฮะว่าเชื่อใจว่าวัดจะทำได้แน่ๆ
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะอ่ะลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งจ้าเป็นยังไงนะฮะ สำหรับเรื่องนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่มันท้าทายหนูคือกันค่ะ เพราะว่าหนูก็เป็นคน ที่เพิ่งเข้ามาในวงการแม่นบ่ค่ะ แล้วก็เป็นน้องเล็กกว่าหมู่ ก็อยากให้พี่พี่ในที่ร่วมแจมนำค่ะ บอกหนูแหน่ เพราะว่าหนูก็บ่รู้ว่าต้องเล่นจั่งใดแหน่จ้ะ
อืมนะคะเกี่ยวกับไคอ้อเนี่ยอุ๋งอิ๋งมีความเชื่อยังไงบ้างครับไคอ้อ
อันนี้หนู หนูก็เชื่อค่ะ เพราะว่าก่อนที่หนูสิเข้าวงการหนูก็ไปอยู่นำหมอลำก่อน แล้วเทื่อทีนี้ก็ เหมือนเรามีอ้อเหมือนกันแบบ
อ๋อ
เป็นอ้อหมอลำแบบหมอลำซิ่งจั่งซี้นะจ๊ะ
ครับ ซึ่งก็ได้ยกแล้วก็บูชา
แม่นค่ะ
เหมือนกันมาแล้วด้วย
แม่นค่ะ
นะคะและที่บ้านครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างสำหรับในครั้งนี้และบทบาทของลูกสาวในฐานะนักแสดงในหนังใหญ่ด้วยครับ
พ่อกับแม่ก็ยินดีค่ะ ก็อยากให้หนูแบบเปลี่ยนบุคลิกจากร้องเพลงเป็นแบบเล่นภาพยนตร์แหน่ว่ามันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้น่ะค่ะ
อืมนะคะและแอบกระซิบหน่อยว่าบทบาทจะไกลตัวความเป็นอุ๋งอิ๋งที่เราอาจจะเคยเจอบนเวทีหน้าเวทีแตกต่างกันไหมกับเรื่องนี้
ก็บ่แตกต่างค่ะ เป็นตัวของหนู ปกติเลยค่ะ
เป็นอุ๋งอิงเลย
หนูเล่นเป็นหนูเลย
อ๋อนี่เป็นอุ๋งอิงเลยในเรื่องนี้เอง
ใช่ ค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวไปรอติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่นั่นก็คือในส่วนของงานแสดงนะครับส่วนอีกคนนึงครับอันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเราได้เห็นภาพโปสเตอร์การถ่ายภาพนิ่งไปแล้วตกใจฮะคือเดินผ่านไปตอนแรกพี่ท็อปก็ไปสัมภาษณ์ไปทำข่าวจำไม่ได้ <laughs> ขอบอกเลยออมแอมค่ะ
ค่ะออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบพระคุณโอกาสนะคะ จากบอสโจ แล้วก็คุณย่าสุภาพ แล้วก็รวมถึงทีมผู้กำกับนะคะ ที่ที่มอบโอกาส แล้วก็มอบบทบาทนี้ให้กับออมแอม ออมแอมรับบทเป็นอีแหววค่ะ แหวว
อยู่แหวว
แหววค่ะ
อ่า
ซึ่งอยากจะบอกว่า character นี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูเลยที่ที่เรียกได้ว่าเป็นบทบาทที่ท้าทาย ก่อนหน้านี้ออมแอมก็จะเคยเล่นแค่แบบเป็น เอ็ม วี นะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์ แต่ว่าภาพยนตร์ก็คือเป็นเรื่องแรกค่ะ
อ่า
แล้วก็ อยากให้ทุกคนค่ะ ลืมบทบาทนางเอกใส่ผ้าไทยฟ้อนงามๆถึงเวทีพอได้เบิ่งอีแหววนี่ทุกคนจะลืมภาพนั้นก่อนนะคะ
ครับ
อยากให้ทุกคนค่ะติดตามค่ะว่าแหววจะมี character แบบไหนนะคะ แต่ว่าจะไม่ spoil เยอะ เพราะว่าแหววก็คือแบบ จี๊ดตัวหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เหมือนเหมือนกับเหมือนกับวัดนะคะ
นะ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เหมือนเหมือนตัวจี๊ดนะคะ
นะเห็น
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ
เห็น ครับเห็นบอกว่าก็ไปศึกษาดูว่าเอ๊ะไอแบบ character ตัวละครแบบเนี้ยมันจะต้องแสดงออกยังไงบ้าง
สำหรับตัวละครแหววนะคะ แหววเป็นคนที่มีความฝันแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงมาก แต่ในความทะเยอทะยานและความมีความฝันนั้น จะเป็นคนที่มีความกดดันในตัวเองสูง
โอ้
แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าตัวละครนี้อาจจะเห็นให้อ้อมแอมเป็นไบโพล่าได้นะคะ
พลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ยเหรอเออ
ใช่ค่ะ ต้องฝากติดตามค่ะ
นะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะฮะแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้เป็นกำลังใจให้กับสามศิลปินนะฮะจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับนี่นะเดี๋ยวไปให้กำลังใจน้องๆกันนะครับอ่ะนอกเหนือจากจะมีนะครับศิลปินนะครับจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับยังมีศิลปินนะครับต่างสังกัดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นพี่ๆน้องๆกันอยู่ในแวดวงนี้ทั้งนั้นเลยนะครับมาสวมบทบาทของการเป็นนักแสดงครั้งแรกด้วยเหมือนกันครับขอเสียงปรบมือให้กับอ๊อฟสุรพลและน้ำแข็งทิพวรรณครับ สองศิลปินนะฮะน้ำแข็งนี่ก็ต้องบอกเลยว่าปกติแล้วก็จะเชี่ยวชาญการแต่งเพลงเอ่ยร้องเพลงเอ่ยนะฮะอ๊อฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยนะฮะอันนี้เขาก็แน่นอนเขาจะลำเรื่องลำกลอนลำนั่นลำนี่อันนี้เขาถนัดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่ว่าพอการแสดงสิ มันก็ต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะน้ำแข็งได้ถ่ายภาพนิ่งโปสเตอร์ไปแล้วโอ้โหวันนั้นเห็นเปลี่ยนโอ้โหเยอะชุดเครื่องเครื่องแบบเต็มไปหมดเลยในเรื่องนี้เป็นยังไงฮะสำหรับ character
Character ของหนูคือ หนักมากเหมือนกันนะคะ ในเรื่องก็คือแบบทำการบ้านหนักมาก เพราะว่าแต่ละวันนี้ก็คือคอนเสิร์ตหนูก็คือรับวันละ สองถึงสาม งานนะคะ ก็จะมีเล่น เอ็ม วี บ้าง ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้อ่านบท แต่ว่าถ้าหลังจากเลิกงานแล้วก็คือถึงตีห้าก็มีนะคะ ถึงหกโมงเช้า คือทำการบ้านหนักมาก พูดกับตัวเองหน้ากระจกด้วย
อ๋อซ้อมซ้อม
ลองใช่ใช่ค่ะซ้อมกับตัวเองด้วยนะคะ ก็ทำการบ้านหนักมากนะคะ บทนี้ก็ได้ character อ่าได้เป็นแบบ
หน่อยๆ
นางร้ายหน่อยอ่า ประมาณนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ซึ่งซึ่งจะไม่เหมือนกับน้ำแข็งในใน character
ไม่ค่ะชีวิตจริงแบบน่ารักมากค่ะแบ๊วๆนะคะขอโทษด้วย
<laughs> นะฮะตอนที่แบบว่าทางทีมงานก็ติดต่อไปบอสก็ติดต่อไปตกใจมั้ยให้หนูมาเล่นเล่นหนังนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะปกติคือเล่นแต่ เอ็ม วี เพลงแล้ว เอ็ม วี เพลงก็คือมันก็คือแบบเราก็ไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้น แต่อันนี้คือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ไม่มีใครที่แบบจะได้มาง่ายๆ เราก็เลยแบบรีบรับเลย
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยแบบลองลองไปซ้อมเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็กดดันนิดนึงนะคะเรื่องนี้
ได้มีโอกาสได้ถามพี่ใหม่ผู้กำกับมาว่าเฮ้ยเราจะต้องตีความกับบทนี้ยังไงบ้างตอนที่อ่านบท
พี่พี่เขาก็บอกก็สอนเขาว่าเราแบบต้องทำอารมณ์ประมาณนี้ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปทำการบ้านค่ะ
อืม
จริงๆแล้วก็เอาไปทำการบ้านหนักอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูด้วย
นะ
ปกติก็ถนัดเขียนเพลงมากกว่านะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ครับออฟสุรพลครับนะฮะแหมคนนี้นะเรื่องการร้องการรำไม่ต้องห่วงเขาอันนี้เขาบอกว่าบินเขาว่าเพดานบินเขาสูงอยู่แล้วเขาเป็นแชมป์หมอลำไอดอลนะฮะแต่สำหรับบทบาทการแสดงครับยังไงบ้าง
ครับสำหรับของออฟเองนะครับขออนุญาตก่อนขออนุญาตขอบพระคุณบอสโจนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมผู้กำกับนะครับแล้วก็ส่วนตัวออฟเองก็มีโอกาสบอสติดต่อไปตั้งแต่ตอนแรกเลยออฟก็ตอบรับเลยเพราะว่าพ่อคอยให้ให้โอกาสออฟเสมอพอพูดถึงเรื่องคายอ้อใช่ไหมครับออฟเป็นคนหนึ่งเป็นเป็นเด็กคนหนึ่งที่คลุกคลีเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมอีสานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีครูบาอาจารย์บรมครูหลายๆท่านเช่นตอนนี้คุณแม่บุญช่วงเด่นดวงนะครับออฟก็มีโอกาสได้ร้องกลอนลำของคุณแม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพญาสร้างสะท่านเนาะครับแม่สะพานทองสองฟังโขงอันนี้ออฟฟังเบิดเลยนะครับเหมือนที่ออฟบอกไปออฟมีโอกาสคลุกคลีเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมอีสานแล้วก็หลงรักเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมอีสานหลายแห่งจนมาเลือกเลี่ยนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ทุกคนก็จะบอกว่าออฟเรียนร้องออฟได้เรียนร้องออฟเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์เกี่ยวกับศิลปะการแสดงนะครับแล้วก็ส่วนได้มาแสดงเรื่องค่ายอ้อนะครับบทอาจจะ contrast กับบุคลิกออฟนิดนึงนิดนึงนะครับแล้วก็ออฟเป็นคนกุมความลับทุกคนเลยในเรื่อง
อ๋อจริงเหรอคือรู้หมดเลยว่าใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วแล้วพอเราพอเรารู้แล้วยังไงคือเราเก็บไว้หรือว่าเราเอาไปบอกยังไง
อ่าขอเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยว
เขาเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนต้องไปดูในโรงนะครับ
ครับแต่ว่านี่คือเป็นตัวสำคัญที่แบบว่าไปรู้เรื่องเขาทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะฮะและเราจะแบบว่าคลี่คลายเรื่องเหล่านี้ยังไงบ้างอันนี้สำคัญมากๆ
ใช่ครับแล้วก็จะบอกว่าคายอ้อเข้ามาเข้ามาค่ายอ้อของคนอีสานเนาะครับอ่ ศิลปินหรือหมอลำเขาจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูมิติใหม่ในว่าภาพยนตร์เฮ็ดออกมาเข้ามาค่ายออกมันสิออกมาในรูปแบบใด บอกว่าน่าน่าติดตามครับ
ครับนะก็เป็นว่านี่เรียกว่าอีกบทบาทหนึ่งนะของทั้งคู่ที่ปกติแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการแบบว่าการร้องในการร้องเพลงแต่ว่าการแสดงเป็นเรื่องใหม่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเราเชื่อว่าความมุ่งมั่นและความตั้งใจและความขยันในการซ้อมจะทำให้เขาทั้งคู่ประสบความสำเร็จและเป็นนักแสดงที่ดีได้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้ำแข็งและก็ออฟสุรพลครับกับคุณครับ อ่า เดี๋ยวออฟจะมีลำใส่แคนเหรอฮะ อ่าโอเคโอเคโอเค อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวอ่าขอขอขอแคนก่อนขอแทรกนิดนึงนะฮะเพราะเมื่อกี้สดสดเลย
สดสด สดสดๆเลยป่ะครับนี่
สดสดเลยนะฮะเพราะเมื่อกี้
บริยูในสคริปต์ด้วยครับ
ครับเพราะเมื่อกี้นี้ได้ฟังคุณแม่ไปแล้วนะฮะแต่นี้อันนี้เป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นรุ่นหลานแล้วล่ะ นะครับ คุณแม่คุณแม่แนะนำไหมครับอยากอยากจะให้เป็นกลอนไหนยังไงฮะ
ทั้งทั้งสันเนาะ โอเคเดี๋ยวเป็นเป็นล่ำทั้งสันล่ำสุสเนียน
อ่ะได้ อ๋อ
อ่าเว้าถึง อ่าวายอ่อย่อคู่นี่แหละครับ
ครับ
โอเค
อ่าขอเสียงปรบมือนะครับให้กับออฟสุรพลครับ
ขออนุญาตนะครับผม